ครับก็ขอสวัสดีมายังพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกท่านแล้วก็สวัสดีมายังผู้ประกอบการโรงรีดหลังคา เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปให้ทุกท่านดู ก็มีพี่น้องสมาชิกผู้ประกอบการโรงรีดหลังคาได้โทรมาให้กำลังใจหลายท่านแล้วก็ ทักไลน์คุยกันให้คำแนะนำ นะครับ ในส่วนของผู้ประกอบการโรงรีดหลังคาผมก็ขอขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ วันนี้นะครับผมจะมาขยายความต่อจากเมื่อวาน ที่เหล็กหลังคาสี ศูนย์จุดสามห้า บวก พี ยู โฟม หนึ่งนิ้วที่ขายต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เราจะไม่ได้เน้นประเด็นนั้นนะครับเราจะมาคุยถึง คุณสมบัติของน้ำยา พี ยู และน้ำยา พี ยู มีกี่ชนิด และเราก็จะมาทำความรู้จักกับน้ำยา พี ยู โฟมครับมีอยู่สองประเภท หนึ่งประเภทยืดหยุ่นหรือ flexible foam เขามักจะนิยมมาทำเบาะรถยนต์นะครับสอง ประเภทคงรูปหรือ rigid foam ครับนิยมนำมาทำฉนวนหลังคา หรือเป็นฉนวนกันความร้อนของหลังคา ดังนั้นเมื่อเรามารู้จักกับน้ำยา พี ยู โฟมแล้ว เราก็จะมาแยกประเภทของ rigid foam หรือประเภทคงรูปนะครับ เรามาแยกประเภทดังนี้นะครับน้ำยา พี ยู โฟมนั้น นะครับจะมี Open Cell นะครับ Semi Cell แล้วก็ Closed Cell นะครับ ถามว่ามันมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไร Open Cell นั้นเป็นเซลล์เปิดครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะฮะก็คือเวลาฉีดออกมาแล้วจะใช้นิ้วเราจิ้ม ได้นะครับเพราะว่ามีความหนาแน่นน้อย คือค่าความหนาแน่นเขาบอกว่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เค นะครับอันนี้ความยืดหยุ่นของมัน จะทำให้การยืดหดหรือการคลายตัวนั้นสูงมาก ท้องตลาดที่ขายถูกได้ก็เพราะว่าเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับ ทีนี้ ทีนี้เรามาดูข้อเสียของน้ำยา พี ยู โฟมแบบ Open Cell นะครับ จากรูปท่านสังเกตดูนะครับมันจะ ยืดและหดตัวยุบตัวลง ทำให้มีเสียงลั่นเกิดจากการคายแก๊สมีเสียงดัง มีรอยห่างนะครับ มีรอยแยกออกซึ่ง น้ำยา พี ยู ชนิดนี้ ไม่นิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับเพราะจะเกิดเสียงลั่นดังลองฟังดูครับ
เอาเสื้อเป็นไงเป็นสีดำอ่ะพี่พร อะไร เสื้อทำไมมันเป็นสีดำ เอาเสื้อเป็นสีขาว ไม่ใช่นักวิจัยเหรอ ใช่ เกี่ยวอะไรกับนักวิจัยแผ่น
ไม่นอนใจเราเชื่อที่ไหน
มันเล็กๆอ่ะ ทำไม่ได้หรอก เฮ้ยใช่ไปไหนแล้ว ร้านเสียงดัง
เดี๋ยวแล้ว ล็อกไว้ล็อกไว้เออล็อกตรงนี้ไว้ ท้อง เออ เดี๋ยวให้มันเข้าล็อก
และน้ำยาชนิดที่สองนะครับที่ มีขายในท้องตลาดก็คือประเภท semi cell จะเป็นตัวระหว่าง Open และก็ Close นะครับเลยเป็น semi ที่เราใช้อยู่นั้นนะครับมีใบ cer นะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นะครับ ก็มาดูนะครับก็มีเสียงดังอยู่บ้างแต่ไม่ รุนแรงแล้วก็จะหายไปในไม่กี่วันนะครับ ตัวนี้ ส่วนใหญ่ร้านค้าเป็นที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนี้ มีใช้เยอะปริมาณมากนะครับที่ใช้กันโดยทั่วไปบางเจ้าก็ใช้แบบ close นะครับ แบบ closed cell นั้นจะเป็นแบบที่มีความหนาแน่นสูงที่สุดนะครับ ประมาณ สามสิบ ถึง สี่สิบ เค นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึง สี่สิบ เค ความหนาแน่นของ <coughs> เนื้อ พี ยู โฟมนะครับการยืดหดนั้น น้อยมากนะครับความหนาแน่นสูงเสียงลั่นมีบ้างแต่ก็จะหายไปใน ที่สุดนะครับส่วนใหญ่ นิยมเอามาฉีดตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไปสำหรับผู้ที่ต้องการ คุณภาพสูงแต่ทางของเรานั้น เอามาฉีด พี ยู สองนิ้วให้กับลูกค้าครับซึ่งเราก็ทำมาหลายโครงการ ก็ได้รับและส่งผลดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรซึ่งสมัยก่อน ก็เกิดปัญหาจาก พี ยู ที่เรียกว่าความหนาแน่นน้อยนะครับหรือที่เรียกว่า Open Cell ฉะนั้นปัจจุบันนี้เราใช้อยู่สองตัว ก็คือ Semi Cell และก็โค้ดเซลล์ ฉะนั้นจึงอยากให้มั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้น อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลและก็เลือกใช้วัตถุดิบ ที่มีคุณภาพนะครับ ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันหรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าธนบุรีครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล็กหลังคานะครับ อะไรก็ตามที่ถูกมากๆนะครับก็ย่อมส่งผลที่ไม่ดีตามมาอย่างเช่น เกิดสนิมนะครับ สนิม กินผุ นะครับอันเนื่องมาจากชั้นเคลือบจากของถูก สี ก็ซีดก็จางเร็วนะครับ ชั้นเคลือบไม่ดีฉะนั้นของถูกบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่ของดี นะครับของดีก็ไม่อาจจะแพงมากแต่เราเลือกสรร สินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า ดังนั้นของถูกก็ ระมัดระวังเอานะครับว่า เราจะเลือกอย่างไหนแตกต่างกันนิดหน่อยราคาต่างกันไม่มาก กับคุณภาพที่ดีนะครับเพราะว่าของถูกก็ย่อมจะไม่ดีเสมอไป จึงขออยากแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ได้มีวิธีวิจารณาเลือกซื้อนะครับ หรือท่านใดที่เป็นผู้จำหน่ายน้ำยา พี ยู โฟม ต้องการที่จะแชร์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ขอเรียนเชิญเลยนะครับผมอาจจะพูดถูกบ้างผิดบ้าง
เอาเชื่อมยังไงสีดำอ่ะพี่พร
แต่ด้วยความเข้าใจที่ได้รับคำแนะนำมาจาก
อะไรเชื่อมทำไมเป็นสีดำ
ผู้จำหน่าย
เอาเชื่อมเป็นสีขาว
ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่เออ
ท้ายคลิปนี้หวังว่า
ใช่
จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับพี่น้องประชาชนคนไทย
เกี่ยวอะไรกับมันไม่ใจกัน
เจ้าของบ้านและช่างโดยทั่วไป ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ฝากติดตามเฮียอ้วนชวนคุยด้วยครับ
แต่ขา โอ้มาเดี๋ยว